ลองทำความคุ้นเคยกับหน้าจอ GT Designer สาม ที่ได้เปิดไว้ ที่ Title Bar จะปรากฏชื่อซอฟต์แวร์ ชื่อโปรเจกต์ และชื่อไฟล์ Menu Bar สามารถควบคุมได้จาก Pull Down Menu ใน Menu Bar Toolbar ประกอบไปด้วยปุ่มที่ใช้ในการควบคุมทั่วไป ซึ่ง Toolbar สามารถย้ายตำแหน่งเลื่อนไปได้ทั่วหน้าจอ ใน Editor Tab จะแสดง Editor หน้าจอ หรือแท็บของหน้าจอ ซึ่งอยู่ใน Work Window ใน Work Window จะแสดง Screen Editor Environment Setting Window จี โอ ที Setup Window และอื่น ๆ Screen Editor จะสร้างหน้าจอที่แสดงใน จี โอ ที โดยจัดเรียง figure และ Object ต่างๆ Status Bar จะแสดงข้อมูลตามตำแหน่งเคอร์เซอร์เมาส์ figure และ Object ที่ถูกเลือกในขณะนั้น ต่อมาลองมาไล่ประเภทของหน้าจอที่คุณสามารถสร้างได้โดยการใช้ GT Designer สาม หน้าจอชนิดแรกที่จะกล่าวถึงคือ Base Screen เป็นหน้าจอพื้นฐานของ จี โอ ที สามารถสร้าง Base Screen ได้หลาย ๆ หน้า ดังที่แสดงไว้ในตัวอย่าง นอกจาก Base Screen แล้วยังมีหน้าจอการทำงานอื่น ๆ อีก Overlap Window เป็นหน้าต่าง Pop-up แสดงเหลื่อมขึ้นมาบน Base Screen Key Window ใช้สำหรับการกรอกตัวเลข Dialog Window ที่ปรากฏขึ้นมาอยู่ที่ด้านบนสุดของทุกหน้าต่างอื่น ๆ ใช้เพื่อแสดงความผิดพลาดและคำเตือน เราจะนำหน้าต่างประเภทต่างๆ มาใช้ในการออกแบบหน้าจอ จี โอ ที ในบทต่อไปเราจะใช้ GT Designer สาม เพื่อทำการออกแบบหน้าจอ